กาโตะโกหกออกสื่อ2ครั้ง2คราวนี้เป็นคดีหลังยอมรับเบิกเงินวัด 600,000 ปิดข่าวหลังจากที่ออกมายอมรับว่ามีสัมพันธ์ที่สันเขื่อนกับใบตองโยมสาววัย 37 ปีจริงในรายการโหนกระแสซึ่งการออกอากาศครั้งนั้นถึงแม้จะมาแค่เสียงแต่ก็โดนหนุ่ม กรรชัยไล่ต้อนจนอดีตหลวงพี่กาโตะหรือแรมโบ้นายพงศกรจันแก้ววัย 23 ปีถึงกับต้องสารภาพออกมาจนหมดเปลือกทั้งเรื่องสันเขื่อนและเงินจำนวน 600,000 บาทที่ใช้ปิดข่าวโดยกาโตะได้ยอมรับเรื่องเงิน 600,000 บาทซึ่งเมื่อช่วงเช้าวันพุธที่ 4 พฤษภาคมระหว่างการออกรายการเรื่องเล่าเช้านี้สรยุทธสุทัศนจินดาผู้ดำเนินรายการกล่าวถึงกระแสข่าวก่อนที่อดีตพระกาโตะได้ให้เจ้าหน้าที่ไปเบิกเงินวัดจำนวน 600,000 บาทเพื่อนำไปใช้จ่ายให้กับคนกลางเพื่อนำไปจ่ายให้กับคนที่เกี่ยวข้องช่วงตอนหนึ่งสรยุทธระบุว่าได้รับแจ้งจากหนุ่ม กรรชัยว่าได้พูดคุยกับกาโตะแล้วซึ่งได้ยอมรับว่าได้ถอนเงินจำนวน 600,000 บาทจริงเพื่อจ่ายให้กับคนกลางและได้จ่ายให้กับคนกลางไปแล้วแต่ยืนยันว่าจะคืนเงินในวันที่ 4 พฤษภาคมซึ่งจะนำเงินจากญาติมาคืนให้จำนวน 600,000 บาทแต่ยันว่าไม่ได้เจตนาแต่เกิดจากกรณีที่คนกลางเร่งรัดจะเอาเงินมาให้ได้จึงต้องนำเงินส่วนนี้มาให้คนกลางก่อนซึ่งถือว่าผิดฐานยักยอกในฐานะเคยเป็นรักษาการเจ้าอาวาสนอกจากนี้ผู้สื่อข่าวคนดังยังได้รายงานอีกว่าโกหกออกสื่อ2ครั้ง2คราวนี้เป็นคดีครับด่วนอดีตพระกาโตะยอมรับเบิกเงินวัดไปจำนวน 600,000 บาทในฐานะรักษาการเจ้าอาวาสโดยช่างเป็นคนไปเบิกเงินเพื่อนำเงินไปให้คนกลางจ่ายสีกาตองและสื่อยืนยันกับหนุ่ม กรรชัยว่าวันนี้จะนำเงินจากญาติไปคืนให้วัดยืนยันไม่มีเจตนาเอาเงินวัดแต่เพราะคนกลางเร่งรัดจะเอาเงินให้ได้ส่วนเรื่องกาโตะได้โกหกนั้นมีดังต่อไปนี้ซึ่งเป็นการกระทำสมัยยังบวชเป็นพระหนึ่งครั้งคือครั้งแรกในคลิปไม่ใช่เสียงอาตมาแค่เสียงคล้ายไม่ได้มีความสัมพันธ์กับสีกาตองก่อนที่ครั้งที่สองยอมรับว่ามีสัมพันธ์กับสีกาตองแต่ใช้เงินส่วนตัวไม่ใช่เงินวัดซึ่งคดียักยอกทรัพย์ยอมความได้แต่ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐยอมความไม่ได้ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ